สวัสดีครับ หลังจากพ่อควรได้ไปเกี่ยวหญ้ากลับมาก็มาปล่อยน้องช้างของเรา กินหญ้านะครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผม ดูน้องทองคูณครับผม คันครับตอนนี้ครับ พาออกจากกุหลักนะครับ ผมก็มาน้องมาเดินกินหญ้าครับ มีฟุตฟัดฟุตฟัดครับผม ฝากติดตามน้องทองคูณชุมพลด้วยนะครับผม นี่นี่นี่มีคันด้วย จะร้องทำไมลูก ร้องหาแม่แม่เหรอครับ หรือร้องหาพ่อลูก นี่ครับ นี่ ตอนนี้ออกมาอาบน้ำเสร็จน้องก็ถูต้นไม้ครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ น้องก็จะถูเล่นครับ อ้าวนึกว่าจะไม่กินซะแล้วย่ามัวแต่เล่นนะลูก ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ น้องทองคูณของเรานะครับ ทักทาย FC ครับ ยกมือครับ อย่าไปเล่นดินเขานะลูกนะครับ คุณหนูครับผม เดี๋ยวพ่อโดนดุนะลูก นี่ครับ หลังจากที่พ่อควรเจียวหญ้าเสร็จก็พาน้องช้างมาปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับผม สักพักก็จะเอาเขาหลักนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสับตะไคร้ให้น้องด้วยนะครับ กิจวัตรประจำวันของน้องครับ ก็จะพาน้องปล่อยกินหญ้าครับผม ตอนสายๆนะครับผม แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ท้องคุณ ขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สับตะไคร้ให้น้องด้วยครับ